สวัสดีครับ เอยโย สวัสดีพี่โน่ อยากตัดผม สภาพ ทุกคนผมมันยาวเกินไปอะแล้วมันแบบ มันชอบบังอะมันมองไม่เห็นชีวิตเนี้ยไม่ต้องมองละ สวัสดีครับพี่แสน สวัสดีครับ พี่แก้ว สวัสดีทุกคนเลย อะไรเนี่ย Hello from Cambodia กินข้าวยัง เรียบร้อยแล้วครับเมื่อกี้ก็ ออกกำลังกายมาที่จริงก็ออกทุกวันแหละ เดี๋ยวนี้ ตื่นเช้าอ่ะตื่นเช้าแบบ เช้าทุกวันเลยอ่ะตื่น10 โมง ทุกวันไม่ว่าจะนอนดึกแค่ไหนเราจะตื่น10 โมง แล้วตื่นมาทุกคนยังหลับอยู่ มัดจุกเหรอ ไม่ไหวหรอก อยากตื่นมาแล้วแบบผมเซ็ตไปแล้ว อยู่เป็นเพื่อนทำงาน เป็นเพื่อนทำงานใครทำงาน อ๋อ10 โมงไม่เช้าเหรอ โอเค10 โมงไม่เช้าก็ได้ <laughs> ขอโทษที่คิดว่ามันเช้าเองแล้วกัน เออว่ะ10 โมงก็ไม่เช้านี่วะ ถือว่าเช้าแล้วกัน โป๊กเกอร์หายไปไหนโป๊กเกอร์อยู่ออฟฟิศครับ เติมลิฟต์หน่อย เติมลิฟต์เหรอขี้เกียจอะ ไม่เติมแล้วกัน ปล่อยมันซิดๆอย่างเงี้ยแหละ บอนไซยังอยู่ไหมเดี๋ยวถ่ายให้ดูบอนไซ บอนไซ บอนไซถูกสตาร์ฟไปเรียบร้อย มันยังอยู่นะแต่มันถูกสตาร์ฟไปละ มันตายแหละเออมันตาย มันตายแหละ ก็เลยสตาร์ฟไว้นั่นแหละ ไม่รดน้ำแล้วเหรอรดตอนนี้ก็ ไม่ได้ช่วยอะไรแล้วมั้ง <laughs> มันเป็นแบบนั้นนะตอนแรกก็ลดนะแล้วมันก็ ลดค่อยๆร่วงค่อยๆร่วงเอาตากแดดบ้าง ก็ตาย ก็เลยแบบปล่อยแห้งเลย พี่เซฟจบโรงเรียนนารีหรือเปล่าใช่ครับ วันไซสีทองใช่ไหม มันก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะแต่ขอโทษที่ทำให้ตายแล้วกันนะ ไม่ได้ตั้งใจเต็มที่แล้ว ยังไม่เลิกเรียนเลย หายไปไหนมาไม่ได้ไปไหนครับ คิดถึง คิดถึงเหมือนกันสวัสดีครับพี่นิ ไปเที่ยวทะเลมาสนุกไหม วันไปทะเลอะทุกคนพายุเข้าอ่ะก็เลยไม่ได้ล่องเรือ สนใจเลี้ยงนกเพิ่มไหมไม่ไม่ไม่ละฮะ กินข้าวหรือยังเรียบร้อยแล้วครับเพิ่ง เมื่อกี้เพิ่งแบบเคลียร์ร่างกายออกกำลังอาบน้ำ แล้วก็มาอยู่ตรงนี้แหละ ผมยาวแล้วฝนตกไหม ก็ใกล้แล้วมั้งท้องฟ้าก็มืดๆนะ แอบอาจารย์มาดู เลี้ยงอะไรอีกไหม ที่จริงอยากเลี้ยงอ่ะอยากเลี้ยงแมวนะแต่ยังไม่พร้อมอ่ะ พี่แจ็คหล่อไหมพี่แจ็คหล่อครับ หุ่นดีมาก เมนูข้าวเย็นเหรอ เมนูข้าวเย็นต้อง คอหมูย่างส้มตำ ต้มแซ่บ พี่จีไปไหนพี่จี จีอยู่น่าจะอยู่ออฟฟิศฮะเดี๋ยวก็ไปเดี๋ยวผมก็ไป แต่ อีกสักแป๊บนึง สวัสดี นกพิราบอร่อยไหม เออเหมือนไก่ฮะ <laughs> ทุกอย่างเหมือนไก่ ช่วงนี้ฟังเพลงอะไร ช่วงนี้ ฟังไปเรื่อยเลยฮะ แต่ก็ชอบฟังเพลงเศร้าอยู่ดี นี่ไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์นะครับ เพราะว่า ใส่แล้วมันจะแปลกอะ แนะนำโฟมสกินแคร์ โฟมสกินแคร์คือ พูดตรงๆเลยนะ ไม่รู้ว่าอะไรดีไม่ดี ทุกวันนี้แบบน้ำตบ เซรั่ม ครีม กันแดด แค่นั้นแหละ แต่ใช้แบบวนๆที่มีอะก็วนแปะอันนี้วันนี้แปะอันนี้ ไม่ได้แบบ มันนั่งรู้ว่าอันไหนดีมากอันไหนไม่ดีอะ โชคดีมั้งที่แบบไม่ค่อยแพ้อะไรมาก แพ้ ไอ้ตัวที่แพ้ก็จะไม่ใช้ ไอ้ตัวที่ไม่แพ้มันก็ใช้ได้เรื่อยๆอ่ะ ก็ มีอะไรก็ใช้ มันก็ไม่ได้ใส่แล้วมันก็มีรอยอะ รอยเนี่ยรอยแดงรอย ผมว่ารอยแดงมาจากการเลเซอร์ เพราะเซฟเลเซอร์พวกหนวดเคราไง สวัสดีน้องโต ลองใส่ฟิลเตอร์ดีกว่า เนี่ย มันดูแบบ <laughs> มาเลเซอร์ได้ยินดีต้อนรับ ขอบคุณครับ ไว้เดี๋ยวจะไปเลเซอร์นะฮะพี่แซค เวอร์เวอร์จัด เวอร์สุดๆ พี่เสกโนพี่เสกจะชื่ออะไรถ้ามีหมาฉันชื่ออะไรอ่ะ ต้องดูหน้ามันก่อน